สรุปผลการดำเนินงานประกอบการประเมินครั้งที่ 2 1 เมษายน 2568 ถึง 30 กันยายน 2568 ไตรมาส 3-4 ประจำปีงบประมาณ 2568 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลป่ามะนาว ศกร.ระดับตำบลป่ามะนาว ตั้งอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านหนองคลองน้อย หมู่ที่ 8 ตำบลป่ามะนาว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น มีครูศกร.จำนวน 2 คน คือ นางสาวทวีพร สตารัตน์ และนางสาวนครินทร์ ดวงจันทร์ งานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ มีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านครบทั้ง 9 หมู่บ้าน บ้านหนังสือชุมชน และห้องสมุดชาวตลาดให้บริการประชาชน งานส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตร การแปรรูปอาหารจากปลา จำนวน 2 กลุ่ม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตร การจักสานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการรู้ทัน รู้คิด พิชิตยาเสพติด การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการชุมชนเรียนรู้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสู่วิถีชีวิตที่ยั่งยืน จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการปลูกปัญญา พัฒนาชีวิตด้วยเศรษฐกิจพอเพียง งานส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ นักศึกษาที่รับผิดชอบในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ทั้ง 2 คน รวมทั้ง 3 ระดับ จำนวน 93 คน ผู้เข้าสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNES ทั้ง 3 ระดับจำนวน 13 คน เข้าสอบ 13 คน คิดเป็น 100% ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ทั้ง 3 ระดับ 86.02% กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 1 โครงการเสริมสร้างความรู้ในการป้องกันปัญหายาเสพติด 2 โครงการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการป้องกันอุบัติเหตุภายในสถานศึกษา 3 โครงการเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 4 โครงการการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 5 โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักศึกษาศกร.ระดับอำเภอบ้านฝาง 7 โครงการค่ายพัฒนาทักษะวิชาการอย่างเข้มเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบ NNES 8 โครงการการเรียนรู้และเข้าใจการใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI 9 โครงการค่ายวิชาการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนครบตามเป้าหมายที่กำหนด เช่น กิจกรรมเดินรณรงค์ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก โครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย เป็นต้น การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เช่น ขับเคลื่อนหมู่บ้านเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ไม่ขายเสียง โครงการเติมแฮงแบ่งปันสานฝันโคกหนองนาดีเด่น ระดับจังหวัด เป็นต้น จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาในการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI อบรมขยายผลให้กับบุคลากร เรื่อง ระบบการบริหารการเรียนรู้ออนไลน์ ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เป็นต้น Best Practice การทอผ้าไหมมัดหมี่ บ้านโนนตุน หมู่ที่ 2 ตำบลป่ามะนาว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เช่น เป็นเจ้าหน้าที่งานแผนงานและโครงการ เจ้าหน้าที่การเงิน เป็นต้น ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลป่ามะนาว ของจบการนำเสนอ สวัสดีค่ะ